แม้ว่าจะผ่านพ้นการประกวดมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นคนคงเป็นเรื่องราวค่ะที่ประทับใจของสาววีนา ปวีนา ซิงห์ค่ะ รองอันดับที่ 1 Miss Universe Thailand 2020 ที่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนเดียวค่ะที่ได้ Popular Vote ซึ่งก็เป็นการโหวตมาจากแฟนๆ ทำให้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัติทันทีค่ะ ซึ่งวีนาก็เผยนะคะว่ารู้สึกว่าดีใจค่ะที่ได้ตำแหน่งนี้ ซึ่งก็เป็นการที่แฟนๆเนี่ยได้โหวตมาให้ พร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอตลอดการเข้าประกวดด้วย
ก็วีนาได้ Popular Vote นะคะ
ล่ะค่ะ
ต้องขอบคุณนะคะแฟนๆที่ส่งแรงโหวตแรงเชียร์มาให้วีนานะคะโหวตกันทุกวันเลยได้ข่าวว่ามีการนัดโหวตก่อนที่จะปิดโหวตด้วยนะคะ
อืม อืม
ตอนประมาณ5โมงเย็นนะคะ
อืม
แล้ววีนาเลยรู้สึกดีใจมากเลยทำให้วีนาได้เข้า top 20 โดยอัตโนมัติ แล้วก็เข้า
อืม
top 10 โดยอัตโนมัติด้วยค่ะก็เลยผ่านช่วงเวลาของการลุ้นเข้า
อืมอืม
top 10 ไปเลยเป็นลุ้น
อืม
top 5 อย่างเดียว
อืมอย่างตอนนั้นที่เราเข้าไปแบบโอ้ top 10เราอย่างเงี้ยความตื่นเต้นหรือความกดดันเรามันน้อยลงไหมครับพี่วีนาหรือยังไง
ใช่ค่ะความตื่นเต้นมันน้อยลงแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่ามีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าเดินเข้ามา
อืม อืม อืม
top 10 แบบคนแรกเลยฉลุยเลยก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมค่ะจำได้เลยว่าตอนที่จาก
เออ ทุกรอบ อืม
top 10 แล้วเนี่ยจะต้องเดินชุดว่ายน้ำก็ยังใส่ฟาดเหมือนเดิมค่ะเต็มที่ที่สุดค่ะก็ต้องขอบคุณ
อืม อืมอืม
True 5G นะคะที่มอบโอกาสพิเศษของวีนาอย่างนี้นะคะให้วีนามาแล้วที่สำคัญเลยที่วีนาชอบมากที่สุดเลยคือวีนาได้รับ True Point นะคะ100,000 Point เลย
อืมอืม
กำลังนั่งคิดเลยค่ะว่าจะเอา Point ไปทำอะไรดี
เออ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ